อะไรคือเรื่องลึกลับในวัยเด็กของคุณที่พ่อแม่มายืนยันว่าเกิดขึ้นจริงในภายหลัง เรื่องที่ 12 ตอนฉันอายุ 19 ปี ฉันพักอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อแม่ที่อยู่กลางทุ่ง ในขณะที่พวกเขาไม่อยู่ ฉันล็อกบ้านประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ฉันนั่งลงบนเตียงเพื่ออ่านหนังสือ ฉันอ่านไปได้ประมาณ4หน้า แล้วจู่ๆ ฉันก็ตื่นขึ้นมา อยู่ข้างนอกห้องรับแขก กำลังทุบประตู กรีดร้อง และพยายามจะเข้าไปข้างใน ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ประตูทุกบานของบ้านยังคงล็อกอยู่ ขาและเท้าของฉันสกปรกและมีรอยขีดข่วน ราวกับว่าฉันวิ่งผ่านป่ามา ฉันต้องคุยขยะเพื่อหาอุปกรณ์เพื่อใช้ทำลายกลอนประตูเพื่อกลับเข้าไปข้างใน เมื่อฉันเข้าไปได้ในที่สุด มันก็ประมาณตี 3แล้ว ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงตั้งแต่ฉันรู้สึกตัวครั้งสุดท้ายบนเตียง ฉันไม่พบหนังสือหรือชุดนอนของฉันเลย ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ที่หมดสติไป หรือจำไม่ได้ว่าหลับไปเลย ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่าฉันออกไปข้างนอกได้อย่างไร หรือชั่วโมงที่หายไปเหล่านั้นไปไหน พี่ชายของฉันบอกว่าเขาเคยพักในห้องนั้น และเขาเคยเห็นแสงแปลกๆข้างนอกหน้าต่าง และได้ยินเสียงเคาะอยู่ช่วงหนึ่ง